ให้เสียงภาษาไทยโดย tanudan ติดตามพวกเราได้โดยตรงทาง Channel YouTube และแฟนเพจ Facebook tanudan และที่สำคัญอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ และกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเราด้วยนะครับ
เฮ้ย ทุกคนอยู่กันครบใช่ไหม ดูเหมือนว่าจะไม่บาดเจ็บกันสินะ
เยอะ
ระเบิดขนาดนี้ไม่เล่นใหญ่ไปเลย
ฉันก็สร้างตามที่ในสูตรบอกนั่นแหละ แต่อาจเพราะตอบสนองกับพลังมาโคละมั้ง
นี่อาจจะส่งผลไปถึงในเมืองด้วยก็ได้
แต่ที่ทำไปก็เพื่อโลกนี่ โลกก็คงจะอายุยืนขึ้นอีกหน่อยนะ
ก็ถ้าไม่เป็นแบบนั้นแล้วก็แย่แน่ เอาล่ะ ไปข้างนอกกันดีกว่า เราอยู่เขตที่8ใช่ไหมะ
ต้องไปอีกครับ
ถ้างั้นก็นำทางไปเลย
รับทราบครับ มีแต่สายไฟเต็มไปหมดเลยอะระวังกันด้วยนะครับ
เอ้ยเหม็นกลิ่นเหล็กเหม็นสนิมโคตรๆเลย อยากรีบออกไปแล้วเว้ย ไอ้เปรี้ยวๆเหม็นๆนี่มันกลิ่นอะไรกันเนี่ยใครมันทำน้ำส้มสายชูหกหรือไงวะ เฮ้ยมันนี่กลิ่นฉันเองเหรอ สงสัยเพราะเหงื่อออกเยอะแง่เลย
ว้า
โอ้ย
สั่นแรงไปถึงท้องเลยนะครับ
เหมือนว่าจะยังระเบิดไม่หยุดเลยฮะ
รีบไปจากที่นี่ก่อนที่จะโดนทับตายเถอะ
พลังงานมาโคเนี่ยเป็นสารไวไฟ หรือเป็นตัวเร่งปฏิกิริยากันแน่
เจสซี่เรื่องนั้นเอาไว้ทีหลังเถอะนะ
ท้องไส้มันเริ่มร้องไห้ปั่นป่วนแล้วล่ะครับ
จนกว่าจะถึงบ้านอดทนเอาไว้ก่อนนะ
รุ้งนี้ครั้งหน้าน่าจะเอาข้าวกล่องมาด้วยดีกว่า
นี่เวทอีกไกลไหม
น่าจะใกล้ถึงแล้วล่ะครับ ถ้าไปถึงตรงนั้นก็เจอทางออกแล้ว
งั้นเดี๋ยวฉันจะใช้ระเบิดช่วยถอยไปที
รอพ่อก่อนนะมารีลูกพ่อ
รอฉันก่อนนะฝักบัวจ๋า
ติดตั้งเรียบร้อย จะระเบิดแล้วนะ
เฮ้ย
โอ้โหแรงสะใจต้องระเบิดลูกนี้เยี่ยม
โอ้ โอ้ใช้ได้อยู่ใช้ได้เลย
ใครที่ขวางฉันก็จะเป็นแบบนี้แหละ เอาล่ะไปกันเถอะ
ประกาศฉุกเฉิน ประกาศฉุกเฉิน นี่เป็นประกาศเตือนจากศูนย์ปฏิบัติการฉุกเฉินชินระ เนื่องจากเตาปฏิกรณ์มาโคหมายเลข1ได้ถูกวางระเบิดโดยฝีมือผู้ไม่หวังดี จึงทำให้เกิดการระเบิดขึ้นหลายจุด รวมทั้งยังเกิดเพลิงลุกไหม้ เขตที่ยืนยันแล้วว่าเป็นพื้นที่เสี่ยง ซึ่งอาจทำให้สิ่งก่อสร้างในบริเวณดังกล่าวเกิดถล่มทั้งพื้นที่ ได้แก่เขตที่1และเขตที่8ย่านธุรกิจ ในส่วนของเขตที่8นั้น
เกินกว่าที่คิดไว้นะ
แบบนี้ถึงจะช่วยได้มากแค่ไหนก็
ทำเกินไปสุดๆเลยนะครับ
มาเฟลอะไรกันป่านนี้
ก็ตามนั้นแหละ ต่อจากนี้ไปพวกเรานะยังต้องระเบิดเตามาโคอีกอยู่ดี เพราะว่าพวกเราต้องช่วยโลกใบนี้ยังไงล่ะ
นั่นสินะ ก็เป็นสิ่งที่ต้องเตรียมใจไว้ตั้งแต่เริ่มแล้ว
เนี่ยนะมันแค่เริ่มต้นเองนะครับ
ที่พวกเราทำไปทั้งหมด ก็ทำเพื่อโลกใบนี้ทั้งนั้น ถ้าหากไม่เสียสละชัยชนะย่อมไม่เกิด ไม่ใช่แค่เพื่อโลกนี้แต่ทำไปเพื่อตัวนายทุกคนด้วย ฮะเหมาะเหม็งเลย ฉันจะแบกรับทุกความรู้สึกเอาไว้ ความกังวล ความหวัง เรื่องหงุดหงิดใจทั้งหลาย และก็รวมถึงค่าแรงของแกด้วย เอาทุกอย่างมาฝากไว้ที่ฉันได้เลย
แล้วหัวหน้าจะเอาไงต่อดี
ก็ทำตามแผนไง ได้เวลาหนีสุดชีวิต
อืม
เราจะขึ้นรถไฟเที่ยวสุดท้ายจากสถานีเขตที่8แล้วไปรวมตัวกันที่ท้ายขบวนสินค้า
งั้นไว้เจอกัน
นี่ เงินที่ตกลงกันเอาไว้ล่ะ
เอาไว้ถึงที่หมายก่อนแล้วค่อยว่ากัน
ก๊อกก๊อก
ขอ
เจ้านี่น่ะถ้าเป็นโซเยอร์แล้วก็คงจะรู้จักใช่ไหมะ
มาทีเรียแห่งการรักษา แน่นอนอยู่แล้ว
ฉันให้นะตอบแทนที่ช่วยฉันไว้น่ะ
ฉันแค่ทำงานของฉันไม่ได้เป็นหนี้อะไร
เอาเหอะนะเอาเหอะนะเพราะว่านายช่วยฉันไว้ฉันถึงยังอยู่ตรงนี้
โอ้ ที่เธอรอดมาถึงนี่ได้เพราะว่าเธอแข็งแกร่งหรือไม่ก็ดวงดี ถึงจะไม่รู้ว่าอย่างไหนกันแน่ก็เถอะ
คารมดีนี่
ไงก็เถอะจะขอรับไว้แล้วกันนะ
รู้วิธีใช้อยู่แล้วใช่ไหมะ
เธอคิดว่าฉันเป็นใครกันล่ะ
รีบใช้มันรักษาก่อนจะเป็นอะไรไปล่ะ แล้วก็นะ หลังจากนี้สัญญาว่าจะพาไปรับน้องใหม่สุดระทึกให้เป็นของขวัญนะ ไปล่ะ เจอกันที่กระบวนสินค้า
ขอให้ทุกท่านรีบอพยพจากพื้นที่เสี่ยง เนื่องจากเตาปฏิกรณ์มาโคหมายเลขหนึ่งได้ถูกวางระเบิดโดยฝีมือผู้ไม่หวังดี
โหไฟไหม้โชคดีนะเมียฉันไม่อยู่ในห้อง
ขอให้ทุกท่านรีบอพยพออกจากพื้นที่
คือเมียหนีออกมาได้ทันเหรอ
มันอยู่กับชู้เลย
โธ่ บันไดแถวนี้เหมือนจะถล่มได้ทุกเมื่อเลย ระวังด้วยนะ
อะไรกัน ทำไมกัน ไม่จริงนะ ทำไมล่ะ โกหกนะ เดี๋ยวก่อน เป็นไปไม่ได้ ก็นาย ตายไปแล้วนี่
โห
ก็ฉันเป็นคนฆ่าเองกับมือ
แน่นอนว่าต้องจำได้อยู่แล้ว ก็เป็นช่วงเวลาที่ล้ำค่าของเราสองคนนี่นะ ถ้างั้นคลาว ฉันมีเรื่องที่จะขอนาย โลกใบนี้กำลังค่อยๆตาย ตายอย่างทรมาน เงียบงัน ไม่มีใครรับรู้ นายทนเห็นโลกใบนี้ล่มสลายได้อย่างนั้นเหรอ คลาว
แม่ครับ แม่ครับ
หากโลกนี้สลายไปแล้วก็ สรรพสิ่งจะต้องสูญสิ้น บ้านเกิดของนายจะถูกเปลวไฟผลาญ เสียงผู้หญิงที่ร้องไห้อ้อนวอน ขอให้ช่วยแค่ลูกชายของเธอก็พอ ร้องขอเป็นสิ่งสุดท้ายแม้สติของเธอกำลังจะเลือนหายไปก็ตาม การสูญเสียสายสัมพันธ์ที่เชื่อมโยงเราเอาไว้มันน่ากลัวยิ่งกว่าความตายของฉันเองซะอีก นี่คลาว ให้ฉันยืมพลังของนายหน่อยสิ อะไรกันไม่ใช่เรื่องยากอะไรเลย คลาว วิ่งหนีไปสิ หนีไป มีชีวิตรอดซะ
อย่ามาพูดบ้าๆนะเฮ้อ
ใช่แล้ว แบบนั้นล่ะดี อย่าได้ลืมเรื่องของฉันไปล่ะ
ภาพหลอนงั้นเหรอ เป็นผลจากการเข้าใกล้มาโคมากไปสินะ เอาล่ะ ต้องรีบไปต่อ อ๋อ
มีอะไร
อะไร
อย่านะ
อย่างนายนะปกป้องใครไม่ได้หรอก แม้แต่ตัวนายเอง
เป็นอะไรไหม นี่เป็นอะไรหรือเปล่า ดอกไม้นี่ รับไปสิ
ดอกไม้เหรอ
ของตอบแทนที่ช่วยฉันเอาไว้เมื่อกี้นี่ไง
พูดเรื่องอะไรของเธอน่ะ
งั้นเป็นของขวัญที่ได้เจอกัน
วุ่นวายชะมัดเลย
ฉันยังได้ยินอยู่นะ
ฉันไม่เอาหรอก
น่า อย่าพูดแบบนั้นสิ นี่ดอกไม้จริงเลยนะเป็นของหายากเชียวล่ะ ถ้าเอาไปให้สาวแล้วก็จะต้องดีใจมากๆเลย
ราคาเท่าไหร่ล่ะ
ราคานั้นก็แล้วแต่จะเสนอเลย สำหรับนายแล้ว ไม่คิดเงินก็ได้
อย่ามาพูดบ้าๆนะ2 กิลพอหรือเปล่า
2 กิลเนี่ยนะ นี่นะ ดอกไม้ของจริงเชียวนะ
ให้เต็มที่3 กิล
แบบนี้มันขาดทุนสุดๆเลยนะ แถมอีกอย่างบอกไปแล้วไงว่าไม่คิดเงินน่ะ
ฮ่า
ฮะอุตส่าห์เด็ดมาอย่างดีอย่างน้อยก็5 กิลแล้วกัน แต่ไม่จำเป็นต้องให้ฉันหรอกนะ
เอ๊ะ
ดอกไม้นี้แปลว่า พบกันอีกครั้ง
ขอเตือนเอาไว้ก่อนเลยนะ ว่าฉันน่ะโหดนะ
ก็ให้ความรู้สึกนั้นอยู่นะ
ถ้ามาขู่กันแล้วก็ไม่ได้ผลหรอก
เอ๊ะ คุณพี่จอมโหดกำลังเข้าใจผิดว่าฉันขู่อยู่เหรอ ไม่ใช่หรอกนะ ฉันไม่ทำเรื่องอะไรแบบนั้นหรอกนะ
เตาปฏิกรณ์มาโคเพิ่งจะระเบิดไปหมาดๆคืนนี้รีบเลิกขายจะดีกว่านะอ๋อ ฮะ
ช่วยฉันด้วย
อ๋อ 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 อิ
นี่มันคืออะไร
ทิ้งอาวุธซะ
พวกนั้นไม่เห็นงั้นเหรอเนี่ย
อย่างที่คิด รีบหนีกัน
นี่
แล้วเจอกันนะ
วางเจ้าดาบยักษ์นั่นลงซะช้าๆนะ
จากศูนย์ปฏิบัติการชินระขณะนี้พื้นที่ได้รับ
จบลงที่นี่
ที่ได้รับการยืนยันได้จากเขตที่1และเขตที่8
เจอนี่ซะ
สร้างความเสียหาย
ไปซะ
ขอให้ประชาชนทุกท่านหลีกเลี่ยงการอยู่ภายในอาคาร
โทษทีนะ
หยุดเดี๋ยวนี้
เจอตัวไอ้หนูสกปรกนี่แล้ว
จบแล้วสินะ
ล้อมมันไว้ซะ
อย่าปล่อยให้หนีได้
จากกองกำลังเขต8หน่วยที่2พบตัวชายที่หลบหนีขณะนี้กำลังจะเข้าจับกุม
เฮ้ยนี่ ไอ้ดาบนั่นมัน
ยิงเลย
คุณคลาวคงไม่มาแล้วสินะครับ
อย่าทำหน้าแบบนั้นสิเจ้าหมอนั่นน่ะปลอดภัยอยู่แล้วนายก็เห็นฝีมือเขาไม่ใช่ด้วยไง ระดับโซเยอร์แบบนั้นไม่มีอะไรต้องห่วงหรอก
เห็นด้วยอย่างยิ่งเลยล่ะ
เฮ้ย เดี๋ยวก่อน ทำให้เป็นห่วงแทบแย่เลยนะ
ฮะ
อ้าวหลุดแล้ว หายหัวไปไหนมาตั้งนานน่ะ
ฉันไปวิ่งไล่จับกับพวกหน่วยรักษาความปลอดภัยมานิดหน่อยนะ แล้วก็ล่อพวกมันให้ออกห่างจากสถานีแล้วด้วย
ใช้ได้นี่
เนาะพึ่งพาได้สุดๆเลยว่ามะ
ชึ
เดี๋ยวก่อน มีเรื่องหนึ่งที่อยากจะถามพวกนาย เคยเจอศัตรูที่มองไม่เห็นบ้างไหม
ฮะ
มันเหมือนกับหมอกสีดำที่สวมผ้าคลุมอยู่
แล้วนายเห็นมันงั้นเหรอ
อยู่ๆก็มองเห็นขึ้นมา อาจจะเป็นเพราะว่าสามารถติดต่อกันได้
อาวุธใหม่ของพวกชินระเหรอ
ฮะ กลัวจนตัวสั่นและหลอนไปเองมากกว่า
ช่างมันเถอะ ฉันเลือกถามผิดคนเองล่ะ
เสียเวลารีบไปได้แล้ว
แออัดน่าดูเลยนะครับ
ทั้งที่เป็นขบวนสินค้าแท้ๆ
เป็นผลจากคำสั่งอพยพละมั้ง
คิดซะว่าโชคดีจะได้แฝงตัวง่ายขึ้นไปรวมตัวกันที่หัวขบวนเถอะ
ไปยังพื้นที่เขตที่ 7 จากเหตุระเบิดเตาปฏิกรณ์มาโคหมายเลข 1จึงจำเป็นต้องใช้มาตรการฉุกเฉินขอความร่วมมือจากประชาชนทุกท่านและต้องขออภัยในความไม่สะดวกมาณที่นี้ด้วยนะ จะเดินทางเข้าสู่พื้นที่ตรวจสอบไอ
แคบจริง ทุกคนดูกลัวกันหมดเลยอ่ะ
ก็แน่อยู่แล้วนี่
คุณคลาว ผมน่ะ
ถ้าจะสารภาพบาปแล้วก็ไว้พูดตอนอื่นดีกว่า
เอ๊ะ เข้มงวดจังเลยนะ
ทำไมคนเยอะแบบนี้เลยเนี่ยอึดอัดชะมัด
คือว่าขอถามอะไรอย่างสิ นายน่ะดูเหมือนว่าจะชินกับสถานการณ์พวกนี้นะ ตั้งแต่ที่หน้าสถานีรถไฟแล้วก็ที่เขต8แล้ว
เพราะเป็นโซเยอร์เหรอนะ
ฉันเนี่ยขาเขอสั่นไปหมดเลยโคตรกลัวเลย
เรื่องนั้นเดี๋ยวก็ชินเองละ
ถ้าเป็นงั้นก็คงดีละไม่สิจะดีหรือเปล่า
คลาว SOS ใจฉันสั่นไม่หยุดเลยระเบิดที่ฉันทำไม่น่าจะมีพลังทำลายถึงขนาดนั้นไม่เข้าใจจริงๆ
ก็ที่ระเบิดทำปฏิกิริยากับพลังงานมาโคเธอเป็นคนบอกเองนี่
ตอนแรกฉันก็คิดแบบนั้นแต่ว่าเตาปฏิกรณ์น่าจะมีระบบที่พอควบคุมได้สิ ศัตรูที่มองไม่เห็น เมื่อกี้นายบอกใช่ไหม
อ๋อ
ไม่ไหว แทนที่จะมากังวล ตอนนี้มาคิดถึงจุดที่ฉันพลาดไปดีกว่า ใช่แล้ว ถ้าไม่เป็นแบบนั้นก็จะก้าวต่อไปไม่ได้ นี่คลาวขอบใจที่ช่วยรับฟังนะ
พวกวายร้ายที่ระเบิดเต้ามาโครเนี่ยทำเอาเดือดร้อนกันหมดเลยนะคะเนี่ย
ถึงจะถูกปิดข่าวเอาไว้ก็เถอะแต่ได้ยินมาว่าเป็นฝีมือของพวกอวาแลนช์
ใช่พวกเดียวกันกับที่หมายหัวท่านประธานตั้งแต่เมื่อก่อนสินะคะ
อยากจะทำลายชินระไปทำไมกัน
เฮ้ย เลิกพูดมากปากเหม็นได้แล้ว เป้าหมายของพวกอวาแลนช์คือช่วยโลกใบนี้ไม่ใช่หรือไง แน่เงียบ ฮะ
อะไรกันอะไรของคุณน่ะ
ก็แค่พลเมืองดีที่รักโลก
หา ตรงไหนกันที่ดูเป็นพลเมืองดี
ชิ อย่าไปหาเรื่องเขาเลยครับ
ไอ้ระเบิดนั่น ดูยังไงก็เป็นคำเตือนจากพวกวายร้ายที่ทำไม่ใช่หรือไง เพื่อเตือนไอ้พวกเลวที่กำลังทำลายโลกที่เราอยู่ตอนนี้ ชื่อของไอ้พวกเลวนั่นน่ะ พวกแกเองก็รู้จักอย่างดีกันอยู่แล้วใช่ไหมล่ะ
พวกเราเนี่ย ไม่ยอมรับความรุนแรงหรอกนะ ถึงจะเกิดอะไรขึ้นก็ตามก็จะยังใช้ชีวิตเหมือนทุกวัน นี่นะคือวิธีการต่อสู้ของคนชินระละ
ไรที่ติมากค่ะ
นี่นะครับจิตวิญญาณของชินระ
สรรเสริญกันเข้าไป
แล้วผิดได้ยังไงล่ะที่ไม่ว่ายังไงก็จะใช้ชีวิตอย่างเต็มที่น่ะ
ไปกันเถอะครับ
ไร้สาระชิบจิตวิญญาณชินระ จิตวิญญาณบ้าบออะไรกัน ฉันน่ะไม่มีทางผิดหรอกนะเว้ย
ขอคุยด้วยหน่อยสิ ถ้าจะอธิบายให้สมาชิกใหม่เข้าใจจำเป็นต้องใช้เจ้าจอนี่นะ ถึงจะมีเรื่องที่พอรู้อยู่แล้วแต่ยังไงก็ช่วยฟังหน่อยนะ
จะต้องให้บอกอีกสักกี่รอบฉันน่ะ
ลูกผู้ชายน่ะเขาไม่เล่นตัวกันหรอกนะ เอาล่ะดูสิภาพจำลองของเตาปฏิกรณ์มาโคของมิดกา มีความสูงยกเหนือพื้นดิน300 เมตรสถานที่ที่เรียกว่าป้อมปราการเหล็กกล้าจุดสูงสุดตรงกลางคือหอคอยส่องแสงคอยควบคุมการทำงานของเตาปฏิกรณ์รอบๆและจ่ายพลังงานมาโคให้ใช้อย่างฟุ่มเฟือยจนผู้คนเสพติดมัน ส่วนนี้คือรูปแบบการวิ่งของขบวนรถไฟเป็นรถไฟสายหลักที่วิ่งไปรอบๆหอคอย นี่ไงตอนนี้เราถึงครึ่งทางพอดี พื้นที่ตรวจสอบ ID นะอยู่ตรงนี้ มันจะคอยตรวจสอบข้อมูลผู้โดยสาร วันเดือนปีเกิดที่อยู่ทะเบียนบ้านประวัติอาชญากรรมข้อมูลของพวกเราไม่ว่าจะอะไรก็ตามจะถูกตรวจสอบโดยฐานข้อมูลเป็นระบบที่สะดวกสบายจริงๆอ่ะนั่นไงมาแล้ว ID พวกเราน่ะปลอมไว้เรียบร้อยแล้ววางใจเถอะ เห็นไหมเรื่องแบบนี้เชื่อมือฉันได้เลย เดี๋ยวก็ถึงเขตชั้นล่างแล้วล่ะ สบายใจขึ้นหรือยัง
ดูนั่นสิ เพราะไอ้เมืองพิซซ่าเน่านั่น เลยทำให้คนที่อยู่ข้างล่างต้องทรมานมากแค่ไหน ยิ่งชินระเจริญเติบโตมากเท่าไหร่ดินจะแห้งแล้งอากาศจะเป็นพิษดอกไม้จะไม่บาน
ถ้าไม่ชอบก็ย้ายออกซะก็สิ้นเรื่อง
เฮ้อ
ถ้าเป็นฉันก็คงจะทำแบบนั้นล่ะ
ตัวแกเองน่ะแข็งแกร่งก็เลยพูดง่ายนะสิช่วยหันมา มองดูคนอื่นที่อ่อนแอและยากจนหน่อยเถอะ
พวกเขาก็เหมือนกับรถไฟนี่สินะ ต้องวิ่งไปตามรางโดยไม่อาจขัดขืนได้